สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงก็มาวัดค่ะ วัดบ้าน มาเอาบุญข้าวสากหรือบุญข้าวสลากภัตเนาะค่ะ ในวันที่ 2 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 เนาะค่ะ ของทุกปีจะเป็นบุญข้าวสากบ้านเจ๊แดงเนาะค่ะ บ้านอื่นเขาจะเอามื้อใดเนาะ บอกเว้าสู่เจ๊แดงฟังแหน่ อีสานตอนใต้ก็จะบ่เหมือนกันเนาะ ทางสุรินทร์เพิ่นเอาทีหลังเนาะ เอามื้อดับมั้ง สุรินทร์อาจจะเอาวันดับ บ้านเจ๊แดงเอาวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 เนาะค่ะ แต่ว่าบ้านขยองเนาะ เพิ่นเอาศีลถัดไปประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าทางหนองคายเจ๊แดงไปมามื้อนั้นเขาเจ้าย้ายข้าวสาก เอ้า เขาเจ้าคือย้ายข้าวสากหยังวันนี้ เจ๊แดงว่าเนาะ ไปเบิ่งล่ะ ตอนนั้นไปบ้านนาหนัง ปู่เพิ่นว่า โอ้ บ้านนั้นเขาเอาบ้านใดเขาก็จะร่วมไปทำบุญ พระหลายองค์ แถวๆ หมู่บ้านนั่นก็มา หมู่บ้านอื่นก็มาร่วม เปลี่ยนกันไปว่ามื้อใดสิเป็นบ้านใดบ้านใดแหม แต่ว่าแถวบ้านเจ๊แดงนี่ ทุกหมู่บ้านค่ะ ทุกหมู่บ้านไปที่วัดหมู่บ้านตนเอง เอาไปจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอาข้าวห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่ ห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่ไปให้พ่อให้แม่ผู้ล่วงลับเนาะค่ะ ถึงสิได้กินเนาะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดบ่ไปนี่ โอ้ เป็นบุญใหญ่เด้อค่ะ บุญใหญ่มาก ถือว่าบุญใหญ่มากที่ทำบุญให้พระบรรพบุรุษ ถ้าผู้ใดบ่ไปนี่ก็ โอ้โห ถือกะต่าน้อยๆ ไม่ค่อยอยู่แต่ตี 3 ถึงยามเดือน 10 เพ็ง เพิ่นต่าวคืนมาบ้าน ดวงวิญญาณมาคอยถ่า ถือกะต่ามาคอยเอา เขาเอาข้าวสากมายาย หลั่งไหลมาเรื่อย ลูกสาวโตบ่เห็นหน้า บ่สงสารมารดา บ่มาส่งข้าวแม่ ตาสอดส่องเหลียวแล เหลียวไปไสก็บ่พ้อ ลูกสาวข้อยซ่างบ่มา บ่สงสารพี่หมอลา ปีหนึ่งมีวันเดียว โอ้ย เว้ามาเจ๊แดงก็สิลำ ลำบ่เป็น ถ้าลำเป็นลำให้ท่านผู้ชมฟังแล้ว ลำบ่ม่วน ลำไปสามสี่รอบก็ลำบ่ม่วนจักรอบเลยบ่ลำ <laughs> โอ้ย ท่านผู้ชม ลูกบ่มาทานให้ สิคืนบ้านเป่าแปน แม่หิวโหยจนว่าแค้น ลูกแม่บ่ทานหา บ่สงสารมารดา แม่เพิ่นมาก็ยังได้ ลูกเพิ่นมาทานให้ ถือเมือเต็มกะต่า บัดลูกเพิ่นก็ยังมา บัดลูกโตพันมิดจ่อย คอยได้ก็บ่เห็น ลูกคำเอ้ย เจ้าไปอยู่ไสบ่มาส่งเขาแม่ ดวงวิญญาณแม่มาหาลา บุตรตาบ่ลิงลำ เพิ่นทำบุญลูกบ่เอาข้าวและน้ำมาให้แม่กิน บ่สงสาร นามารดาผู้ไกลห่าง ลูกสั่งลืมแม่ได้บุตรตาไทยข่อยสร้างเป็น ลูกคำเอ้ย บ่ลำก็อยากลำให้ท่านผู้ชมฟังเนาะโอ้ยเจ๊แดงก็ได้ <laughs> ลูกบ่มาท่านให้แม่ขอลาไปก่อน แม่ขอลาก่อนเด้อล่ะ สิคืนเมื่อแปนเป่า พญายมเพิ่นฮ้องเฮียกเอิ้นพญายมเอิ้นแล้วข้าวน้ำก็บ่ได้นำลูกนำเต้าโอ้ยเนาะสิเฮ็ดจั่งใดน้อลูกข้อยไปอยู่ไส คือบ่มานำหมู่ ลูกเต้าเพิ่นมา กะตาเพิ่นเต็มเบิด กะตาเราคือบ่มีหยังสิไปขอกินนำไผเนาะ พญายมเพิ่นฮ้องเฮียกเอิ้น มารดาแก้ว สิเต้าคืน โอ้ยลูกคำแม่นี่เอ้ย ลูกแม่ลาก่อนเด้อโอ้ยหิวข้าวเด้เนาะ ลูกจักไปทางใด เห็นแต่ลูกเพิ่น สิขอนำไผ หิว กะตาแปนเหลือตนเจ้าของเด้
ไปทางนี้ก็ได้เพราะว่าไปมันอยู่สองตอนเหรอครูจะมากินนม
ความ
เทียนมาดอกเดียวเพิ่นเอามาเป็นพวน
นี่ค่ะท่านผู้ชม ธาตุพ่อกับแม่เจ๊แดงและน้องชายเนาะ น้องชายเสียชีวิตปี 47 ตั้งแต่เพิ่นอายุ 34 ปี แม่เสียชีวิตอายุ 72 ตั้งแต่พ.ศ. 45 พ่อเสียชีวิตตั้งแต่เจ๊แดงอยู่ป.3 ค่ะอยู่ 9 ปีเนาะ นี่ค่ะ อยู่นำกันเลยค่ะ อยู่ด้วยกันบรรจุ อิฐอยู่ด้วยกัน บรรจุ อิหยังเพิ่นเอิ้น ธาตุเนาะโอ้บรรจุ อิหยังล่ะ บรรจุกระดูก <laughs> เจ๊แดงก็เว้าบ่เป็นขอโทษค่ะท่านผู้ชม อัฐิ เจ้แดงก็ได้ก็สินึกได้เนาะ บรรจุอัฐิอยู่ด้วยกันขอโทษค่ะท่านผู้ชมความรู้น้อยเจ๊แดงก็ได้ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมรับฟังเจ๊แดงเนาะค่ะเอาบุญมาฝากกัน สวัสดีค่ะ